เขากลัว
กลัวทำไมลงไปเลย
มาลุ้นกันนะครับว่าจะจมหรือไม่จม อุดรธานีมีวัดสวยๆให้ชม มีคำชะโนดที่ผู้คนหลั่งไหลมาไม่ขาดสาย มีทุ่งดอกไม้สวยๆให้ถ่ายรูป แต่วันนี้เราจะพาทุกคนไปกระโดดน้ำที่อุดรธานีนะครับเขามีอ่างเก็บน้ำห้วยตาดข่าและเป็นอ่างเก็บน้ำที่อยู่กลางหุบเขาสวยแบบนี้เลยครับตั้งอยู่ในเขตอำเภอหนองวัวซอจังหวัดอุดรธานีแล้วเขาเนี่ยนะครับก็มีแพเอาไว้ให้นักท่องเที่ยวไปนั่งทานข้าวกันแล้วก็ไปเล่นน้ำกันแบบนี้แหละครับแต่ก่อนที่จะไปที่นี่นะครับเราขอแนะนำเส้นทางการเดินทางกันก่อนเพราะไม่อยากให้ทุกคนต้องหลงทางเสียเวลาหลงติดยาเสียอนาคตเหมือนพวกเรา <laughs> กล้าหลงก็กล้ารับเว้ย <laughs> คืออย่างนี้ครับถ้าเราปักหมุดจากตัวเมืองอุดรธานี GPS มันจะพาเราตรงไปถนนอุดรเลยแล้วไปเลี้ยวซ้ายที่3แยกวัดถ้ำกองเพนขอบอกเลยนะครับว่าถ้าไม่คุ้นเส้นทางนี้ห้ามไปโดยเด็ดขาดบอกไว้ก่อนแต่ให้เลือกเส้นทางนี้แทนครับก็คือไปเลี้ยวซ้ายตรงสี่แยกหนองวัวซอตรงนี้เลยแล้วตามเส้นทางไปเรื่อยๆนะครับอาจจะเลี้ยวเยอะหน่อยแต่ถนนดีกว่าแน่นอนไม่หลอนด้วยโอเคเรากลับมาที่อ่างเก็บน้ำห้วยตาดข่ากันต่อนะครับที่นี่เขาเปิดบริการทุกวันเลยราคาสำหรับลงแพเริ่มต้นที่150 บาทสำหรับชั่วโมงแรกส่วนชั่วโมงถัดไปก็100 บาทเท่านั้นเองส่วนอาหารและเครื่องดื่มก็สามารถโทรสั่งได้เลยมีร้านค้าชุมชนให้บริการอยู่เยอะมากก็จะพายเรือมาส่งถึงที่แบบนี้ล่ะครับ
โอ้เสาร์อาทิตย์เต็มเลยมาครับ
เสาร์อาทิตย์จะเป็นเด็กน้อยนักเรียนมาพายให้ครับผม
อ๋อเด็กน้อยแถวนี้บ่เป็นรายได้เขาแม่นบ่ครับ
มา ครับผม แม่นครับผม
การมาเที่ยวแบบนี้นะครับต้องมากับแก๊งเพื่อนครับทุกคนถึงจะสนุกมาคุยกันมาเล่นน้ำกันสนุกสนานโอ้โหฟินสุดๆที่นี่เขาจะมีชูชีพแล้วก็มีห่วงยางให้ด้วยก็จะได้เล่นน้ำด้วยความปลอดภัยกันทุกคน
วิแต่ถ้าใส่ชูชีพจะไม่เห็นเสื้อนี้นะ
เสื้ออะไรครับ
มองใด กูอยู่ไหนใช่เมื่อกี้กูอยู่ไหนอะหลงทางเกือบครึ่งชั่วโมงอะ GPS แบบพามั่วมาก
วันนี้ครับเราอยากจะลองของใหม่พกสระว่ายน้ำลูกไปด้วยครับ
อ่ะ
เบียร์จะมั่นใจได้ไหมว่าเราใส่ชูชีพเราเบียร์จะไม่จม
ไม่จม
นั่งลงนั่งลงมีเพื่อนมันก็สบายใจกว่า
อันนี้มองใดอะไรนี่มองไหนอยู่ที่ไหนใส่ชูชีพก่อน
มันจะแบบฮุบแล้วเบียร์หายใจขาดอากาศหายใจตายไหมอะ ไม่ได้เพื่อคนดูนะก็ตามใจคนคิดเนี่ยเขากลัว
กลัวทำไมลงไปเลย เฮ้ยได้ไอ้ได้ไม่จมไม่จม
ไม่จม
ไม่จม เออไม่จม <laughs> โอ้ยเรือกูทำไมเป็นทรงนี้วะ <laughs> ไม่จมไม่จม
ภาพในหัวที่คิดไว้ว่า ถ้าเอาสระว่ายน้ำไปเนี่ยเราจะถ่ายให้ได้แบบนี้ แต่ความเป็นจริงเป็นแบบนี้ครับ นานแค่ไหนแล้วครับที่เราเนี่ยไม่ได้ชวนเพื่อนรักสมัยเรียนไปกระโดดน้ำกันแบบนี้ ใครที่คิดถึงเพื่อน และอยากจะชวนกันไปแบบนี้แล้วก็ไม่ต้องเสียเวลาอธิบายให้ฟังครับ แชร์และแท็กไปหาเลย จบทริปแล้วครับ ลากันตรงนี้เลย ทริปหน้าอยากให้เราไปที่ไหน เม้นบอกกันได้เลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่สวัสดีครับ